ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ช่อง Couple Cat เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าโรงเรียนเพื่อไปสัมภาษณ์เด็กปอตรี เออ เขาเรียนอะไรกันบ้าง แล้วทำไมเขาถึงมานี่กัน ช่วงนี้ก็มี Christmas market แล้วบรรยากาศน่ารัก ปีที่แล้วเราทำวิดีโอเกี่ยวกับ Christmas market ไป ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูก็ย้อนกลับไปดูได้ เพราะว่ามันเหมือนปีที่แล้วเลยปีนี้ <laughs> แต่ปีนี้รู้สึกว่ามันจะน่ารักขึ้นนิดนึง <laughs> ไม่รู้ทำไม
อากาศมันดีขึ้น
เออ อากาศมันดีมันไม่ค่อยหนาว ไม่ค่อยหนาวนะ <laughs> ไม่ค่อยหนาว เออ เดี๋ยวเราข้ามไปโรงเรียนกัน สำหรับใครนะที่อยากมาเรียนต่อในประเทศมอลตา คนที่สนใจหลักสูตรปริญญาตรีแล้วก็อยากมาเรียนต่อในประเทศมอลตา ก็สามารถติดต่อกับ Study Abroad ได้เลย ตอนนี้ Study Abroad เขาก็รับปรึกษาฟรี แล้วก็รับจัดทำเอกสารทั้งหมดเนี่ยฟรีไม่มีค่าดำเนินการเนาะ แล้วก็ตอนนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือเราสามารถผ่อนค่าเรียนกับธนาคารได้ด้วย น้องๆก็สามารถไปเช็คธนาคารที่เข้าร่วมรายการได้กับทางพี่ๆ Study Abroad ได้เลย ทุกคนก็สามารถทักเข้าไปในเพจ Facebook ของ Study Abroad ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กันที่โรงเรียน อันนี้อยู่ที่ LSC วันนี้เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เด็กปอตรีกันบ้าง ตอนนี้ช่วงคริสต์มาส Merry Christmas ล่วงหน้า บรรยากาศน่ารัก
นี่ต้นคริสต์มาสเป็นไง
เมื่อกี้ทำล้มไปด้วยดูดิ รอน้องปอตรีเลิกแล้วเดี๋ยว ไปเกี่ยวน้องมาสักสองคนมาคุยเล่น ว่าเออคอร์สปอตรีที่นี่เป็นยังไง แต่ว่าการถ่ายทำที่นี่เราก็ขออนุญาตไว้หมดแล้ว
อ่า
เออ เฮ้ยให้ให้น้องแนะนำตัวก่อนให้น้องแนะนำตัว อันนี้อันนี้เป็นเด็กปอตรีนะ ที่เรามาสัมภาษณ์วันนี้ ชื่ออะไรชื่ออะไร
เออสวัสดีค่ะชื่อไมค์แต่ว่าคนที่นี่เรียกอัญญาค่ะ
คนนี้ชื่ออะไร
สวัสดีค่ะชื่อพาวค่ะ
อายุเท่าไหร่กันนะ
<laughs> อายุยี่สิบสองค่ะ
หนูอายุสิบแปดค่ะ
เด็กมาก เด็กเวอร์อันนี้วันนี้เรียนวิชาอะไรอ่ะ
วันนี้เรียน เอ็ม เอ็ม
ใช่เรียน
ไม่ใช่
marketing ค่ะ
อ๋อเรียน marketing ปอตรีมันปอตรีที่นี่มันมีเรียนทั้งหมดกี่ตัว
เหมือน
มีมันมันเรียนสามปีถูกไหม
ใช
ใช่ค่ะ
่
คือมันเรียนทีละตัวไปเรื่อยๆแล้วมันแบบ
อ๋อ ก็คือเป็นเทอมละตัวเลย
แบบ แบบ ตัวละสองเดือนอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเรื่อยๆจนหมดวิชา
มัน ใช่มันแล้วแต่
อ่าเป็นตัวละสองเดือนเลย
ใช่
ก็คือจะต่างจากปอโทที่สอง สองตัวสองเดือนเออ
แต่ว่าก่อนหน้านี้มันก็มีช่วงที่แบบสองสองตัวในเวลาเดียวกันเหมือนกัน
อ่าเออ
ใช่ มันแล้วแต่เขาจะจัดให้อะค่ะ
อ๋อมันมี assignment เหมือนกันปะให้ทำ assignment เหมือนกัน
assignment เหมือนกันค่ะแต่ว่าแต่ละวิชาไม่เหมือนกันคือบางวิชามันจะมีแบบสอง
อืม
assignment บางวิชามีแค่หนึ่ง assignment บางวิชามี exam
อ๋อ อ๋อ
แบบบางวิชาแบบจะมีทั้ง assignment แล้วก็ exam
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าบางวิชามีแค่ exam ไม่มี assignment ก็มี
เออหลากหลายเหมือนกันเนาะเออเพราะของของปอโทจะไม่มีไม่มี
ใช่ มันแล้วแต่วิชา
exam เลยจะมีแค่ assignment อย่างเดียว
แต่ว่าส่วนมากที่จะเป็น exam มันจะเป็นพวกแบบ accounting หรือว่า financing อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ที่มันจะแบบต้องคิดเลขอะไรเงี้ย
เออ
มันจะมี exam หมดเลย
แต่วันนี้ดูสนุกสนานอยู่นะเพราะแบบเสียงออกมาถึงข้างนอกเลย
เออคือว่าวันนี้ครูสอนสนุกเนาะ
คือสอนสนุก
เออ
ใช่
เออเนาะ
ใช่ใช่วันนี้สอนไอเดียเหมือนคุยเรื่องไอเดียกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแบบ brainstorm กันว่า
ใช่
เรียนเรียนกันมานานเท่าไหร่แล้วอะ
หนูเพิ่งเรียนนะคะนี้เรื่องเป็นวิชาที่สองที่เรียนค่ะ
อ๋อเพิ่งมาถึงใช่ปะเออ่แล้วเราล่ะ
ใช
ของหนูจำไม่ได้ว่าวิชาที่เท่าไหร่น่าจะ
พี่เรียนมานานแล้วป่ะ
เรียนมัน
เจ็ดหรือแปดแต่ว่าเรียนตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ
อยู่มาอยู่มอ อ๋ออยู่มอต้ามาประมาณปีกว่า
อืม
ใช่แบบเริ่มตุลาปีที่แล้วตอนนี้ธันวาปีนี้ค่ะ
อ๋อก็ปีกว่าเป็นเป็นไงถามคนเพิ่งมาใหม่ดีกว่า
หนูหนูก็โอเคค่ะแต่ว่าหนูน่าจะเด็กสุดที่สุดแล้วมั้งแบบส่วนใหญ่เขาจะแบบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ดีปะ เด็ก
ใช่ส่วนมากจะอายุเท่าหนูหมดเลยค่ะ
กันคนที่มาเรียนปอตรี
ใช่ใช่ใช่
แบบยี่สิบสองยี่สิบสามอะไรอย่างเงี้ยยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
เด็กมากยังไม่เลขสองเลยอะ
ใช่ แล้วรู้สึกว่าเอาต้องถามน้องไมค์ต้องรู้สึกว่าน้องไมค์เรียนมาปีนึงแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นยังไงบ้างแบบว่าความรู้ที่ได้หรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย
มันก็โอเคนะ
เข้มข้นไหมเออเหมือนเหมือนปอตรีที่ไทยป่ะมันจะคล้ายๆกันป่ะ
หนูรู้สึกว่ามันแบบมันเรียนแบบ เจาะลึกกว่าปอโทนิดนึงเพราะว่าหนูคุยกับ
อืม
พี่ที่เรียนปอโทอะไรเงี้ยค่ะเขาแบบวิชาเดียวกันแต่ว่าหนูจะเรียนเจาะลึกลงไปกว่า
อืม ใช่
จำนวนชั่วโมงมันจะแบบเยอะกว่านิดนึงอะค่ะ
เออ ใช่แล้วอันนี้มันมีคอร์สแบบภาษามาแถมมาให้ด้วยป่ะถ้าเป็นปอตรี
อ่าใช่ใช่ใช่
แถมสี่เดือนค่ะ
แถมสี่เดือนอ๋อก็คือเรียนเหมือนเรียนภาษามา
มีแถมสี่เดือนเหมือนกัน ใช่หนูหนูเรียนภาษาก่อนแล้วก็ค่อยมาต่อที่นี่ใช่
อ๋อเออส่วนใหญ่ก็เหมือนกัน
ไปถาม
แต่ตอนของหนูอะหนูไม่ได้เรียนอังกฤษมาก่อนหนูแบบ
เออให้เรา อ๋อนี่ยื่น ไอ เอลเลยเออแต่เออถ้าถ้าหลายคนหลายคนจะยื่น
สอบสอบไอเอลเรายื่นมาเลยใช่
ไอ เอล เข้ามาเลยก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องมาเรียนภาษาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอยื่น
อืม
ไอ เอล เข้ามาแล้วอะเราไม่ได้ไม่ได้เรียนภาษาเราหาหาเพื่อนในคลาส
มันแบบคือรู้สึกว่าแบบเรียนภาษามันจะหาเพื่อนได้ง่ายกว่าเยอะมากๆเพราะว่าเหมือนอันเนี้ยเรียนแล้วแบบ
ยากไหม เออใช่ใช่
เหมือนทุกคนแบบเรียนเสร็จแล้วแยกย้ายกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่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 
อ๋อเออเรียนภาษามีเวลาว่างด้วยอะ
ใช่ ใช่สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าถ้าแบบจะมาปรับตัวก่อนอะมาเรียนภาษาก่อนสี่เดือนก่อนดีกว่าแล้วก็
ใช่ อืม อืม
ค่อยแบบมาเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คิดเหมือนกัน
ใช่
แล้วนี่คือเพื่อนเพื่อนที่เรียนเนี่ยก็เรียนแบบว่ายาวๆด้วยกันอย่างนั้นเลยป่ะ
คือของหนูถ้าแบบเพื่อนที่เข้ามาพร้อมกันอะจะเจอหน้ากันทุกคลาสแบบเขาจะแบบ
อ่าอ่า ถ้ารุ่นเดียวกันเออ
ใช่
ของหนูหนูว่าน่าจะแล้วแต่เพราะว่าหนูก่อนที่รู้จักพี่คนไทยหลายคนแบบเขาเจอเหมือนแบบแล้วแต่แต่เหมือนรอบเนี้ยเหมือนคลาสใหญ่อะค่ะมันก็จะมีบางวิชาที่แบบเป็นคลาสใหญ่
เออ เออ ควร
อย่างเหมือนสองวิชาที่หนูได้มามันเป็นคลาสใหญ่ทั้งคู่เลยมันก็เลยเหมือนแบบเจอกันเยอะ
ของ คือหนูอะยังไม่เคยเรียนอันนี้ก็เลยได้มาเจอแบบ
อืม
อ๋
น้องที่แบบเพิ่งเข้าอะไร
ใช่
อ
อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็เวียน
น่าจะเป็นเทอมเทอมของเขาอะเวียนกันไป
ใช่
เวียนกันไปแล้วก็
เออเพราะว่าปอโทก็เป็นอย่างนั้น
เราก็จะได้เจอเพื่อนใหม่เวียนเวียนกันไปเรื่อยๆ
ใช่
อืม
แต่เพื่อนที่เป็นรุ่นเราก็จะไปไปด้วยกันตลอด
ก็จะเจอกันตลอดใช่
เออ เออเราเป็นไงพอเรียนภาษามาก่อนแล้วก็เข้าตรงนี้มีเพื่อนเยอะไหม
หนูจริงๆหนูไม่ค่อยมีเพื่อนหมายถึงว่าหมายถึงเพื่อนที่มาเรียนจากภาษาด้วยกันนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาไปเรียนปอโทกันอะแบบเพื่อนที่เจอกันด้วยกันแต่ว่าไปอยู่ปอโทก็แบบแล้วคือปอโทกับปอตรีแบบจะบอกว่าเวลามันไม่ค่อยตรงกันมันจะ
เออ อ๋อ อ๋อเออใช่ใช่ ใช่
ใช่ใช่
ไม่เหมือนกันแทบไม่เจอกันเลยใช่
เออ ใช่
มันไม่ได้เป็นแบบเหมือนหนูรู้สึกว่าหนูหนูคุยกับเพื่อนที่ไทยเงี้ยมันไม่ได้แบบเป็นเหมือนประถมนิเทศแบบเหมือนแบบว่าทุกคนเริ่มมาใหม่หมดอย่างของพี่อย่างเงี้ยพี่มาเรียนมาก่อนแล้วอะไรเงี้ยหนูก็ต้องแบบมาตามไม่ทันอะไรเงี้ยแบบมา
ใช่ใช่
อืม
ไล่ไล่ตามไม่ทันใช่
อืม
แต่มันมีข้อดีเว้ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าอ่ะสมมติวิชาไหนไม่เรียนไปแล้วใช่ป่ะเราคุยกันได้ไง
อืม
อ่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> อ่าใช่ใช่
เออ
อยู่ Malta สนุกไหม
แต่มันก็โอเคนะถ้าแบบเราเจอคนที่แบบโอเคที่เนี่ยค่ะ
เออ
อืม
แบบ if you find a good people is like มันโอเคอ่ะ
เออ ใช่ใช่
จริงจริง
ใช่
เออพี่ว่าพี่ว่าสังคมเด็กไทยที่นี่แบบดีนะ
แต่ว่า
อืมใช่
เออ ยังไงนะ
อ่าหนูจะบอกว่าแบบมาเรียนที่ส่วนใหญ่ที่หนูอ่ะอาจจะเพราะหนูเรียนภาษานานมาแล้วหนูมาเรียนแต่ช่วงซัมเมอร์ก็เลยแบบเจอเพื่อนหลายชาติก็เลยเหมือน
อืม เออ
อืม
แบบตอนแรกแบบ
ใช่
จริง
เหมือนจะได้ภาษาสเปนเลยคุยกับเพื่อนเพราะว่าแบบคุยกับเพื่อนทุกคนเป็นสเปนหมดเลยแล้วเหมือน
เออจริงจริง
เออ
หนูเป็นคนไทยคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออแต่ที่นี่หลากหลายมากจริงๆแบบรู้สึก
ใช่
มาก
ใช่
ว่าแบบพอมาที่นี่แล้วแบบเจอคนจากทุกประเทศในโลกอะไรอย่างเงี้ยแบบ
มากใช่
เออใช่
เยอะมาก
พูดเหมือนปู่เลยอะเออ
ใช่
แล้วก็
เออ
ใช่
จะแบบเหมือนแบบได้ฟังสำเนียงคนละแบบอะไรเงี้
เออใช่
เออ
ยไม่ใช่แค่สำเนียง native อ่ะ
จริง
เออ
มัน
ใช่
เออ
จะแบบ
ใช่
แล้วเออแล้วแล้วอยากรู้ว่าแบบมาที่เนี่ยเราเป็นคนเลือกเองหรือว่าแบบปรึกษาที่บ้านแล้วที่บ้านให้มาอยากรู้ว่าแบบเราสตาร์ทกันมายังไงอะตอนที่เรายังอยู่ไทยอะแล้วแบบเอ้ยมาเรียน
และทำไมถึงเลือกที่นี่
ต่างประเทศดีกว่าเออ
แบบหนูมีครอบครัวอยู่ที่นี่อยู่แล้วอะค่ะแบบคุณตาคุณยายเขาแบบอยู่ที่นี่มาสามสิบปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า โอ
อ๋อ้เออ
แบบเขามาเปิดร้านอาหารที่นี่ก็เลยแบบ
ก็ง่ายเลย
ก็มาอยู่ด้วย
ก็ไม่เพราะว่ารู้ตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเขาแบบมีกิจการที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืมอืมอืม
ก็เลยแบบย้ายมาเพราะว่าแม่บอกว่าอยากลองไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมันก็เปิดโลกนะ
เออ
เพราะตอนนั้นแบบหนูเรียนมหาลัยที่ไทยแล้วกำลังจะแบบ
มันก็เป็นวัยที่ดี
ซิ่วกำลังจะ drop หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบแม่ก็เลยแบบเสนอ
เออ
อืม
อีกอีก
ว่ามาเรียนนี่
อีกไอเดียหนึ่งว่าแบบเรามาเรียนที่นี่ไหมเผื่อแบบ
อืมอืม
แล้วที่นี่มันได้แบบ diploma จากอังกฤษด้วย
เออ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่
มันก็แบบดูน่าจะเป็นโอกาสที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออเออรู้สึกว่าคอร์สที่นี่แบบโอเคนะมันต่อยอดได้อะ
เออ ใช่เพราะว่าอย่างพี่อย่างเงี้ยพี่ทำงานมาหลายมาเป็นสิบปีใช่ป่ะแต่เราเรียน art ไงเราก็งมงมไม่ค่อยถูกพี่รู้สึกว่า
อ๋อไม่ค่อยรู้ business ใช่ไหม
ใช่เราไม่ค่อยรู้ในในแบบรายละเอียดของมันพอเริ่มเองแบบผิดถูกถูกอ่ะบางทีแบบเราไม่ได้มีหัวทางด้านเนี้ย เจ๊งเหมือนกันนะจ๊ะเออเรียนให้ก็ดีเหมือนกัน
แล้วของของน้องพาวว่าไง
ของหนูคือหาข้อมูลตอนจริงตอนก่อนหน้านี้หนู
เออ
plan ว่าจะไปเรียนที่อังกฤษอะไรอย่างนี้แล้วแบบบังเอิญตอนนั้นหนูไปแบบ
อืม
summer เงี้ยแล้วหนูแพ้อากาศแล้วก็แบบเหมือนมีคนแนะนำว่า
อ๋อ
อ๋อ
ประเทศนี้แบบมันก็ดีนะแล้วก็แบบเหมือนเขาแบบเป็นโรงเรียนจบจากเหมือนได้ได้ของอังกฤษเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะหนูก็
อืม
เออ
เลยมาแล้วก็แบบด้วยความที่หนูรู้สึกว่าหนูอายุน้อยแบบมันผิดพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเป็น
เออ
เออจริงจริง
อะไร มัน
ใช่
จริง
มีโอกาสมากกว่าคนอื่นก็เลยแบบลองมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถือว่าแบบเป็นสตาร์ทของการเริ่มภาษาได้แบบเราจะแบบได้เจอคนหลายชาติจากที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
เออจริงจริง เออ
อืมจริง
ใช่
ถือว่าแบบใช้ชีวิตเหมือนกันนะมาออกมาออกมา
เออใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช้เออ
เหมือนได้ใช้ชีวิตคนเดียวแบบในการที่แบบ
เออ
ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างเองจริง
experience ทุกอย่างเลย
เออจริงมาหาเพื่อนใหม่ด้วย
ใช่จริง
เออ
คือถ้าอยู่ไทยก็ไม่คิดว่าจะมีเพื่อนแบบโคลอมเบียนจากลาตินอะไรอย่างเงี้ยแบบมาที่นี่คือแบบได้เพื่อนจากทุกที่เลยอ่ะ
เออเนาะ เออ ใช่ใช่
ใช่ใช่อยู่ไทยแบบมันยากมากเลยนะที่จะ
ใช่
ใช่
เจอเพื่อนจากฝั่งลาตินหรืออเมริกาใต้อะเพราะมันห่างจากบ้านเรามากเราไม่ค่อยเจอพวกเขาเลยอ่ะเออ
อืม จริงจริง ใช่
แต่มาแล้วก็
มาที่นี่พี่ก็เจอเหมือนกัน
มาแล้วก็สนุกใช่ไหมสนุก
ก็สนุกค่ะใช่
ก็จอยใช่ไหมเออ หลายคนเขากลัวไงมาแล้วไม่สนุก
อ๋อเออใช่
ยิ่ง summer มันมีอะไรให้ทำเยอะมากอ่ะ
อ่าใช่
เออใช่
แบบชอบมาก
ใช่
ใช่ใช่ใช่
summer
จริง
summer ดีอยู่จริงๆ
จริง
อืม
อืม
ได้ทำความรู้จัก
แบบมีอีเวนต์ด้วยที่นี่เขามีจัดอีเวนต์
เออใช่ใช่
อีเวนต์
ด้วย
มีแบบ
ก็เยอะ
อีเวนต์เยอะมาก
festival ก็เยอะมากที่เขาจะมา
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตก็ไม่แพงนะคอนเสิร์ตฟรีคอนเสิร์ตแบบว่า
Malta
ใช่
ดีๆที่ราคาถูกๆหน่อยสิบยูยี่สิบยูมี
เออ เออ
ในเรายิ่งเรียนตีอ่ะมีเวลาสามปีในการแบบ
นาน
อืม
ไปเที่ยวอ่ะ
มาก
อ่าใช่
นานมาก
มันแบบ
ใช่
คือทุกจบทุกคอร์สมันจะมีเวลา
เออ
week หนึ่งที่จะหยุดอะไรเงี้ยแล้ว
ใช่
week นั้นก็สามารถไปไหน
เออ
ไปเที่ยวได้ออกไปข้างนอกได้
ก็ได้ใช่
ก็ถือว่า relax จากที่แบบเครียดแบบ
ใช่
เที่ยว
เรียน <laughs> ทั้งทำ assignment ส่งครูอะไรอย่างงี้
เออเออเออใช่ใช่ใช่แต่สามปีคือมีเวลาเยอะเลยอะ
ใช่เพราะว่าอย่างเราเราเรียนปอโทอ่ะแม่งแป๊บเดียวเองเนี่ยจะจบคอร์สกันแล้วว่ะ
จอยได้เยอะ ใช่ เออ
เร็วมากเหมือนกันนะ
เออเร็วมากเลย
เออนี่ก็เป็นแบบเหมือนตัวเลือกให้เด็กๆเนาะเพราะแบบใครสนใจ ป.ตรีหรือปอโทแล้ว
ใช่ราคามันก็ไม่ได้แพงมาก
เออ
ใช่คือถ้าเทียบกับที่ไทยอ่ะเพราะหนูเรียนมหาลัยที่ไทยมาด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยคือหนูเรียนแบบภาคอินเตอร์อะไรเงี้ย
อืม อืม
ราคาที่นู่นแพงกว่าที่นี่แบบ
ใช่ใช่
แพงกว่าแบบ
ที่ไทยแพงกว่า
เออ
เยอะเลย
ใช่
ที่นู่นแพงกว่าที่นี่เพราะว่าอันเนี้ยปอโทปอโทจริงๆก็ที่ไทยก็แพงกว่าที่นี่เหมือนกัน
ใช่
อืมมันต่างมันต่างกันเหมือนกันนะมันต่างกันประมาณนึงแบบเหมือนให้แบบเด็กๆเลือกอะว่าแบบตัวเองเหมาะกับปอโทหรือป.ตรีมากกว่า
อืม อืม ใช่ใช่
เออ
ก็ถ้าแบบมีเวลามีมีทุนทรัพย์ มีอะไรอย่างเงี้ยพร้อมอ่ะก็ก็ ป.ตรีก็ได้นะถ้าเกิดว่าน้องยังไม่ได้เรียนมาหรือแบบว่าหรือว่าไม่ได้เรียนในสายนี้มาแล้วอยากจะมาเรียนสายนี้มันก็โอเคอยู่
ใช่ อืม อืมอืม
อืมแต่ก็ยังไม่ยังไม่นี่หรอกอายุยังน้อยยังยังเปลี่ยนอะไรได้เยอะยัง
แต่มันก็
ใช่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 
ลองได้อีกเยอะ ซึ่งถ้าอยู่ไทยอาจจะไม่ได้ลองใช้ชีวิตอาจจะไม่ได้เจอตัวเองเร็วเท่าอยู่ที่นี่ก็ได้
จริงคิดคิดว่าตัวเองคิดถูกไหมที่แบบที่มาเรียน
สำหรับหนูนะแบบหนูก็คุยกับเพื่อนอยู่เพราะว่าหนูก็มีเพื่อนที่จบเหมือนพ่อหนูเพิ่งจบเหมือนจบม หกแล้วก็มา
อืม
อืมอืม
นี่เลยอะไรอย่างงี้หนูรู้สึกว่าคือสิ่งหนึ่งที่ได้เปรียบคือความคิดของเรามันโตขึ้นเราได้ทำอะไร
อืม
เออ
โตขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมันมีเวลาให้มากกว่าแบบอย่างสมมติอย่างหนูคุยกับเพื่อนมหาลัยเงี้ยเขาก็จะเรียนคือเขามีเวลาแต่ว่ามันก็จะเป็นกิจกรรมมหาลัยอะไรเงี้ยแต่อันนี้
อืม
เออ
คือกิจกรรมอาจจะไม่มีค่ะแต่ว่าแบบเราต้องแบบค้นหาคุยกับเพื่อนเองอะไรเงี้ยเป็นชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ย
เป็นชีวิตของเราเออ เออ
เราก็จะเหมือนแบบโตขึ้นแบบเหมือนแบบบางทีอาจจะเหมือนเด็กอายุยี่สิบสองแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นไวอีกไวหนึ่งใช่
เออ เออใช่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 
เพราะมันไม่ได้ถูกแบบว่าสิ่งกิจกรรมที่แบบ
จริงจริง
กิจกรรมบังคับอะในในในมหาลัยมันมี
อืม เออ
จริงจริง
เออแต่ที่เนี่ยไม่มีก็
เออ
<laughs>
คือก็เรียนก็เรียนเนื้อหาแล้วก็หลังจากนั้นอะอยากทำอะไรก็ไปทำแล้วคิดเองเออจะไปบีชจะไปลองทำอะไรก็แล้วแต่เรา
ไปบีช เออ
จริง
เออ
อืมก็จริง
รู้สึกว่ามันก็แบบเหมือนได้โฟกัสทีละวิชาด้วย
เออ
เออ
แบบว่า
เนาะเออ
จริง
พอเรียนที่ไทยอ่ะหนูเรียนเทอมละหกตัวอย่างนั้นอ่ะ
เออ
เหมือนกัน
เออ
แล้วมันก็แบบ
เลย
final midterm อะไร
จริงจริงจริง
เออเออเออ
เงี้ยมันแบบ เยอะมากแบบเยอะเกินไปมันเลยแบบอันเนี้ยมันแบบได้โฟกัสทีละตัวมันก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้เราแบบ
จริงจริง
เหมือนเข้าถึงเนื้อหามากกว่าใช่
เออแล้วมันต่อเนื่องนะพี่ว่าดีนะเออพี่ว่ามันดีเลยทีเดียว
เฮ้ยเขาปิดไฟไล่เรา
เออ
เออแต่ยังสว่างอยู่ได้อยู่
นั่นแหละ เพราะว่าถ้าอยู่ไทยอย่างเงี้ยเออพี่ก็โฟกัสทีละตั้งเจ็ดวิชาทำแล้วโปรเจกต์ทุกวิชาก็เอาเรื่องเหมือนกัน
อืม จริงมันหนักมาก
อืม เออ
แบบมันอันนี้ mental health เรามันก็จะแบบไม่ได้แบบหนักหนาอะไรขนาดนั้นเหมือนที่ไทยด้วย
เออเออใช่ใช่ อันนี้มันค่อยๆได้โฟกัส
อืม
น้องน่ารักชอบ
เออน้องอยากจะฝากอะไรถึง
เขิน เออ เอออยากฝากอะไรถึงแบบเพื่อนๆคนไทยไหมเออเออที่กำลังตัดสินใจไหม
คนที่ ที่แบบกำลังตัดสินใจอยู่ปะ
มามาก็ดีนะมันแบบเป็นประสบการณ์ชีวิตอย่างหนึ่งที่เราไม่สามารถหาได้ที่ไหนอ่ะมันแบบถ้าไปแบบไปประเทศที่เป็น
เออ อืม
native แบบ
อ่าเออ
อะไรอย่างนั้นเลยมันก็จะอีกแบบหนึ่งแต่ว่าอันนี้มันจะแบบหลากหลายมากๆก็รู้สึกว่าแบบ
เออ
ให้ถ้าแบบมีใครมีโอกาสอะไรเงี้ยก็แบบอยากให้ลองมาดูก็ได้ค่ะต้องแบบลองมาแบบเจอเองอะไรเงี้ยแล้วแบบสนุกจริงๆค่ะ
เออ ใช่ใช่มอต้ามันหลากหลายอืมแล้วเรามีไหม
ใช่
ก็ส่วนหนูก็คือถ้าเกิดใครที่อายุไล่ๆกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบสนใจรู้สึกว่าแบบอยากลองมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองดูอะไรเงี้ยก็มาประเทศนี้ก็ได้เพราะก็จะได้เจอคนที่แบบหลากหลายรูปแบบอะไรเงี้ยจริงๆเพื่อนที่อายุเท่ากันหนูก็เจอนะแต่ว่าบางทีเขาอาจจะแบบทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมาแลกเปลี่ยนความคิดอะไรกัน
อืม
บางทีแบบที่นี่เราแบบสามารถเป็นเพื่อนกับคนที่อายุสามสิบกว่าอะไรอย่างงี้ก็ได้
ใช่ใช
จริง
อะไรเงี้ย
จริงจริง
แบ่บคนที่มาจากแบบอีกฟากหนึ่งของโลกอะไรอย่างเงี้ย
ใช
จริง
มันแบบ
่
ที่นี่ไม่มีไม่มีแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่มีกำแพงเรื่องอายุเลยอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วมันก็ค่อนข้างปลอดภัยใช่ไหมน้องรู้สึก
เออ
ใช่
ไงว่าแบบสำหรับ
อ่า
รู้สึกว่า
เออเป็นผู้
ใช่
ผู้หญิงมา
หญิง
ใช่
ปลอดภัย
มาเองอะไรเงี้ยเออมันค่อน
ปลอดภัย
อืม
ข้างปลอดภัยอยู่อืม
อืม
ใช่
โอเควันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วก็ใครมีคำถามหรือว่าคำแนะนำอะไรที่แบบอยากให้เราฟัง แล้วก็คำถามอะไรที่แบบยังสงสัยอยู่ที่เราข้ามไปยังไม่ได้พูดถึงอะไรแบบเนี้ย ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกเราข้างล่างมาหน่อยเพราะว่าบางอย่างเราก็แบบคิดไม่คิดไม่ถึงอะไรเงี้ยก็อยากได้ไอเดียจากเพื่อนๆที่ดูด้วยแบบมาพูดคุยกันได้เราเหงา <laughs> เออ
อืมรวมถึงถ้ามีใครอยากให้เราทำคอนเทนต์ประเทศอื่นอ่ะ
อืม
ถ้าสมมติว่ามันแบบเออมันมันอยู่แถวๆเนี้ยเราทำได้อะลองบอกมา
เออได้
เออ
เข้ามาคุยกันเยอะๆนะเราอยากคุยกับทุกคนไม่มีใครคุยกับเราเลย วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บรรยากาศ